เอาครับผมสวัสดีครับอยู่กับช่อง E Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวกระทะ ขอบสิบหกนะครับผมกระทะ กระทะเอ่อเขาเรียกกระทะอะไร กระทะรถไถ สั่งซื้อมาในราคาคู่ละห้าร้อยหกสิบกว่าบาทนะครับเป็นงานดิบนะครับไม่ได้ทำสี ใส่ขอบสิบหก ผมจะใส่ยางเรเดียนนะครับ ใส่รถไถ แต่ไอ ตัวนี้จะ ต่างจากที่อื่นนะครับเพราะว่าเป็นขอบสิบหก ไอยางเตี้ยนะครับยางเรเดียนแบบเตี้ยนะครับไม่ใช่แปดสองห้านะครับ ถ้าเทียบขนาดก็เป็นเจ็ดร้อยนะครับผม น่าจะเป็นคนแรกแล้วมั้งใส่ ก็สวยอยู่นะครับซื้อมา ทั้งรวมค่าส่งก็พันสี่ ครับ เดี๋ยวจะมาใส่นะครับ ก็แถมน็อตมาด้วยนะครับสีเดี๋ยวยังไม่ทำเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะครับผม ว่าจะเข้ากันไหม ครับ เพิ่งจะหัดทำนะครับ ลอง แปลกๆดูอยากแปลกต้องแตกต่าง เป็นน็อตที่แถมมาให้นะครับเขาก็ห่อมาอย่างดีเลยนะครับสามวันถึงนะครับ จากนครปฐม ดูนะไหน สวยอยู่นะครับ ดีต้องชอบสีไหนก็ทำสี ผมว่าถ้าปัดเงานี่น่าจะสวยนะแต่ว่าสนิม มีคม เดี๋ยวมาดูยาง ลายสวยอยู่นะแต่ว่าเสียดายมันเป็น ยางเจ็ดร้อย ไม่ใช่ยางแปดสองห้า อันนี้เป็นมิชลินนะครับ เดี๋ยวดูซีรีส์ยาง สองศูนย์ห้าทับแปดห้า อาร์ สิบหกนะครับขอบสิบหกนะครับ ข้างในก็ได้มานานแล้วครับแต่ว่าไม่มีไม่มีเวลาใส่ นี่ครับ ยางก็ แถมยางในมาด้วย เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับว่าจะเป็นออกมาเป็นยังไง น่าจะใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่า มันอาจจะเตี้ยนะครับอาจจะ เล็กๆก็ไม่เป็นไรครับ วิ่งหลังถนนครับ แต่ก็ถ้า โอ้คมคมนะครับนี่คมมาก นี่ เดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปแค่นี้ก่อนแล้วมาดูตอนใส่
ใส่คนเดียวไม่มีไม่มีคนช่วยนะครับก็จะเอายางในใส่แบบนี้ครับอันนี้เป็นยางแบบจุกยาวเดี๋ยวใส่ไปก่อนครับไม่เป็นไรเป็นจุกยาวครับผมใส่แล้วก็ดูนะครับนี้ ใส่คนเดียวนะ เดี๋ยวก็หาดูครับอันนี้สวยเป็นจุกยาวลองใส่ลองใส่ไปก่อนเดี๋ยวก็ซื้อจุกแบบสั้นมาใส่ครับใส่ไปก่อนนี่ครับอันนี้ใส่คนเดียวครับผมมือล้วน ยังยังไม่ตึงเลยครับเอามือกันพอแต่ พอแต่มันเข้าแล้วก็ลอยเนี่ยครับมันจุกมันยาวครับพอดีก็แถมมาผมก็เลยลองใส่ไปก่อนยังไงเดี๋ยวค่อยหาจุกสั้นมาใส่นะครับใส่ไปก่อนลองใส่ดูตื่นเต้นครับลองใส่ครั้งแรกครับลองลองใส่ดูสวย ว่าจุกแล้วนี่ทีนี้ก็เอาขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี่ครับถึงแบบนี้ครับแล้วก็เอาอีกฝั่งมากีดนะครับ เดี๋ยวมาลองใส่ดูเอาเพื่อความรวดเร็วในการใส่ครับ ผมจะเอาเป็นแบบนี้เลยครับแล้วก็ลิงรูมันตรงกันครับก็บีบอีกมือบีบนี้ อีกมือบีบอีกมือนึงสอดน็อตเข้าไปนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาทำดูครับ นี่ครับครับ นี่ครับ บีบนะเอาดู บีบนะ บีบมา หมุนครับนี่ ถึงมือ เหมือนกันครับบีบ ใส่ ต้องใส่ขนาดนั้น ไม่เข้า ไม่ใส่เดียวครับ ใส่ บีบนะต้องบีบให้ดีก็ล็อกครับ เปื้อนเบิด ดูจริงเลยได้เลย ยังไงก็ได้เหมือนเดิมครับ ระวังครับยังปีเดียวครับสวยครับ ไม่ดีกินก็แข็งครับ บีบจุดจุดกิน ก็ประมาณนี้ครับ ลงตรงอยู่ไม่ได้เลย ประมาณนี้ ตามเลยเจน อีกหนึ่งครับผมครับ
วิธีจะง่ายนะครับผม เอาน็อตของตัวนี้นี่แหละ ครับมาขันตัวนี้ก่อนบีบเข้านะครับ บีบเข้าบีบเข้านะครับแล้วค่อยใส่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ขันน็อตก็บีบเข้าปุ๊บ มันจะรูมจะได้พอดีนะครับนี่ ก็จะใส่ง่ายขึ้นนะครับ นะ ต้องขออภัยด้วยครับพอดีเพราะผมใส่คนเดียว นะ อันนี้ทำให้ดูนะครับ ใส่น็อตง่ายขึ้นนะครับ เพราะการบีบกระทะเข้าไปแล้วนะครับ ก็นะครับมาลองทำดูนะครับ ทำคนเดียวมันก็ยุ่งยากหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จครับ เป็นวิธีเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคนที่ทำคนเดียวเสร็จแล้วนะครับ สำหรับการใส่ยาง เรเดียนนะครับผมยางเจ็ดร้อย อุปกรณ์นะครับ มือดำเลย สีเองเดิมเป็นจุกยาวนะครับ ก็นี่ครับ เหลือเติมลมนะครับ สภาพ เตี้ย ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับยาง เรเดียลขอบสิบหก กระทะจีบนะครับ